เล่นกับผู้ชายอะไรเงี้ยจนแบบ อยู่ดีๆอ่ะแปลกมากเลยอ่ะตอนปปลายๆอ่ะประถมปลายอ่ะ แอบแบบชอบผู้ชายคนนึงอ่ะเนาะแอบชอบผู้ชายคนนึง เริ่มตั้งแต่เด็กอ่ะแต่ว่าตอนก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นทอมเลย
เออนั่งกินตรงนี้กันไหมแก
ปกป้องมันจะมีเพื่อนผู้หญิงคนที่เรารักมากคนนั้นแบบชื่อแพรวซึ่งตอนนี้เป็นอยู่ไหนก็ไม่รู้ของโลกใบนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอ่ะตอนนั้นเราห่วงเพื่อนมากเลยเว้ยแบบว่าเฮ้ยทำไมจะจีบป่ะจีบผ่านเราก่อนเว้ยต่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยอยู่ดีแบบชอบผู้ชายคนนึงอ่ะคนแรก fail มากแม่งแบบโดนแกล้งเว้ยแบบตอนนั้นแบบเสีย self อ่ะเสีย self เว้ยคือแบบหวั่นไหวหวั่นไหวแบบ <laughs> เด็กอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายคนนั้นก็แบบว่า มาบอกรักเราเว้ยมาแบบเขียนกระดาษเอ้ยป.5 ป.6 อ่ะจะบ้าตาย <laughs> เด็กมากจริง
มหรือม
ปค่ะครู
ปเหรอ
เด็กมาก ก็แบบว่ารักอะไรอย่างเงี้ยเด็กกันเด็กไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เฮ้ยเราเหรออะไรอย่างเงี้ยสักพัก ผู้ชายคนนั้นแรงมากจริงๆ เราผ่านไปแค่ 3-4 วันค่ะมาบอกเต้ว่าแบบ เราไม่ได้ชอบเธอหรอกเราแค่อยากรู้ว่าถ้าเราชอบเธอเธอจะเป็นยังไง โอ้เด็กป.5 บอกเราอย่างเงี้ยแต่แบบอายุเท่ากันแล้วก็แบบเสียใจนิดหน่อยแบบแต่งงๆอยู่งงๆใช่ไหม ก็ผ่านไป พอมา มัธยมอะไรเงี้ยก็ยังเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลย จริงๆจริงๆจริง จริงๆไม่มั่นใจเองเลยเว้ยแล้วแบบว่ามันมีเหตุการณ์พวกเนี้ยเข้ามาบ่อย แต่ครั้งเดียวตอนแรกครั้งเดียวแล้วก็เริ่มมีเอาจริงๆป้าที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะผู้ชายเลยอะ
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะครู มันมีจุดหักเหจ้าตอนม.4 อันนี้เริ่มจริงจังแล้ว แต่แล้วพ่อแม่ดูอยู่แน่เลยอะมันรู้หมดเลยอะจริงๆพ่อแม่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยอะค่ะเพราะว่าไม่กล้าเล่าแต่มันไม่มีหรอกมันก็เหมือนแบบเด็กๆเขาแบบว่าคุยกันอะไรเงี้ยม.4
เด็ก
มีผู้ชายคนหนึ่งหวังว่าจะดูอยู่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่ อยู่ดีๆก็แบบก็เหมือนคุยกันใช่ป่ะคุยกันสนิทกัน แล้วเขาก็ต้องไปเมืองนอกแต่เหมือนเราสนิทกับคนคนนี้มากแบบ นั่นแหละสนิทมากเข้าใจใช่ไหมมากแล้วก็ เราก็รักเขาเราก็แบบเฮ้ยห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอยู่เมืองนอกใช่ป่ะแบบค่าโทรศัพท์กี่หมื่นก็ไม่เป็นไรอะ คุยเว้ย3 เดือนเดือนสุดท้ายจำได้ฉันส่งตังค์ไปให้7,000 บาทตอนนั้นยังอยู่ม.4 อยู่เลยอะเปย์ผู้ชายปะล่ะ
แล้วเอาตังค์ที่ไหนไปใช้อ่ะ
ตังหนูนี่แหละหนูพ่อแม่หนูเอาตามใจไง
เออ
ตามใจ เก็บตังค์จ้าเก็บตังค์ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ ไม่ภาพรักเสียหมดเลยอะ ไม่เป็นไรมันเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง ก็นั่นแหละแล้วพอตังถึงใช่ป่ะคือเพื่อนเต้ยไปนิวซีแลนด์พอดีก็เลยฝากให้มันอะเอาไปให้แฟนที่นิวซีแลนด์ ก็พอเอาตังค์ให้ปุ๊บ โทรมาอีก2 วันคือตอนนี้แบบเฮ้ยยังแบบคิดถึงจังเลยแบบเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปปกติจะคุยกันทุกวันใช่ไหมวันนี้เราไปทำแล้วเล่นบาสไปนู่นไปนี่กับเพื่อนตอนนั้นก็15-16เองอะแต่ว่าเด็กฝรั่งมันจะโตเร็วอะใช่ไหมมันจะแบบทำนู่นทำนี่ของมันเราก็แบบชิลแกต้องไปเที่ยวเยอะๆนะจนเด็กฝรั่ง15มันก็เริ่มเที่ยวแล้วเริ่มกินเหล้าแล้วอะ เราก็แบบว่าแต่มันเป็นคนไทยนะแต่มันไปอยู่เมืองนอกเราก็แบบไปเลยจะได้มีเพื่อนอะเป็นคนใจกว้างเข้าใจป่ะทำตัวเข้าใจผู้ชายอะแบบอย่าทำอะไรทำอย่าทำอะไรทำอยู่ดีๆแบบนั่นแหละเท่าที่มันได้ตังค์ไปอะ <laughs> อยู่ดีๆก็แบบโทรมาแบบเธอเรารู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไรกับเธอหรือเปล่า เอ้า <laughs> เข้าใจมาแบบ fail แล้วอยู่ดีเขาก็หายไปเลยหายแบบหายแล้วมันติดตามไม่ได้มันอยู่นิวซีแลนด์อะ เฮ้ยหลายหมื่นอยู่ <laughs>
โอ้
เจอศูนย์นั่นเลย
นี่ไม่ได้เสียอะไรนะค่าโทรศัพท์อย่างเดียวเลยอย่างเดียวเลย
อืม
แต่แล้วพ่อแม่หนูขอโทษ
อ่ะแล้วตอนนี้เราทำไง
ไม่เป็นไรหนูเอาตังค์คืนให้ <laughs> ก็ เสร็จปุ๊บก็ fail เว้ยอันนั้นจุดหักเหของชีวิตเลยเว้ยคือแบบก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลยแต่แบบ มัน fail มากจนแบบทำไมเขาต้องทิ้งเราอ่ะเข้าใจใช่ป่ะเราแบบอยู่ดีๆก็รักคนนี้มากไม่รู้ทำไมเหมือนกันเหมือนโชคชะตามั้ง ก็แบบอยู่ดีๆก็ เลยคิดได้คือมันมีหลายคนอ่ะที่มาบิวอัพแล้วแบบเต้ยแบบแกก็ไม่ได้แย่ป่ะวะแกก็แบบ หาคนใหม่ป้าอะไรเงี้ยมันมีแต่คนมาแบบเนี้ยเว้ยเราก็เลยแบบ เออวะถึงแบบสวยไม่สวยไม่รู้แล้วแหละแต่แบบเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอะเข้าใจป่ะคือตอนนั้นเรา fail แบบทำไมแบบเขาแบบเราไม่เข้าใจ feel ใช่คนอกหักอะแม่งแบบ
ฟูมไฟฟูมไฟ
อย่างงี้
ฟูมไฟ
เออจะฟูมไฟทำไมอะ
อยู่ได้ด้วยตัวเองนะแต่พยายามหาใหม่อยู่
เออคือฟูมไฟไปแล้วเขากลับมาปะไม่เราร้องไห้เขาร้องปะไม่เราเสียใจเขาเสียใจปะไม่ เสียใจทำไมคิดได้จ้าแล้วเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ
<laughs> แล้วร้องเพลงนี่มันยังไงกันนะแล้วทำไมถึงมาตรงเนี้ย
อ๋อ โอเคเหมือนเราเรื่องผู้ชายอย่างเดียวเลย
ก็พอรู้โดยสังเขปละดี
ก็ เรื่องร้องเพลงใช่ไหมคะเต้ยอ่ะพ่อแม่ค่ะส่งเต้ยเรียนดนตรีตั้งแต่3 ขวบเต้ยเรียนเปียโนตั้งแต่3 ขวบ แล้วก็ ประกวดมาเรื่อยๆตอนแรกคือเต้ยเรียนเปียโนเกรดต่างๆอะค่ะก็เล่นเปียโนแล้วแบบว่าในเกรดนั้นอะครูเขาก็จะให้ร้องเพลงใช่ไหมคะเวลาสอบเปียโนอะแล้วครูบอกเฮ้ยร้องตรงอะเสียงเนื้อเสียงดีเนี่ยไปร้องเพลงไหมก็เลยลองไปเรียนร้องเพลงเสร็จปุ๊บก็ชอบแต่ก็คือหนูยังไม่ได้อินนะคะก็ชอบแบบเด็กอะก็ทำทุกอย่างตอนนั้นบอกว่ารำไทยเต้นแจ๊สร้องเพลงเล่นเปียโนตีขิมดีดจะเข้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยจ้าคือทำทุกอย่างรอบด้านเพราะว่าแบบแม่ไม่ได้ทำงานนะคะแม่เป็นแม่บ้านดูแลหนูตลอดแบบรับส่งรับส่งรับส่งก็คือตารางก็จะไม่ว่างเลยจ้ะเป็นซูเปอร์สตาร์ <laughs> แบบ busy มากก็เรียนอันนี้ต่อนี้เรียนนี้ต่อนี้อะไรเงี้ยพอเริ่มมาประมาณม.ต้นมันก็เริ่มเรียนหนักขึ้นใช่ไหมคะหนูเข้าสตรีวิทย์ มันก็เริ่มเรียนหนักเพราะอยู่ห้องคิง <laughs> ตอนม.ต้นนะจ๊ะ <laughs> ไปร้องคิงเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มเลิกไปอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะก็ตัดไปตอนนั้นก็เหลือแค่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ๋อเริ่มบางแล้วเริ่มจะไม่เอานักกีฬาว่ายน้ำไม่เอาแล้ว เพราะตอนนั้นต้องแข่งมันต้องซ้อมทุกเย็นนะคะก็ไม่เอา แล้วก็เหลือร้องเพลงที่เอาไว้กับเต้นเบาๆแค่เนี้ยจะไม่ค่อยเหลือแล้วแล้วก็เรียนหนักมากเพราะว่าแม่อยากให้เรียน แต่อยู่ดีอ๋อเพื่อนที่ว่ายน้ำด้วยกันมาก่อนเขาก็ชวนให้ไประบำใต้น้ำอ่ะ ไประบำใต้น้ำอีกก็เลยอ่ะ
ที่แบบเล่นใต้น้ำ
ไปก็ไปไปอีกจนถึงม.3 ตอนนั้นระหว่างนั้นตลอดเวลาก็ประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆเลยค่ะประกวดเวทีแบบบิ๊กซีอย่างเงี้ยก็ไปนะเคยไปบิ๊กซีคาฟูอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุกที่
เฮ้ยไปหมดไปหมดจริงงานวัดงานวัดก็เคยนะจ๊ะอย่างเงี้ยจริงๆถ้วยอยู่ที่บ้านเลยถ้วยงานวัด
ไปทุกที่ นักล่าถ้วยรางวัล ดีมาก
ไปอ่ะไปหมด
แล้วทำไมถึงนึกมาเนี่ย
หนูขอพูดอีกนิดนึงครูพูดไกลมาก
อ๋อยังข้ามช็อตยังข้ามช็อตเลยเหรอ
ใช่ อ่ะเสร็จปุ๊บพอม.3ม.4พอมไปครู
เปล่าเดี๋ยวก็
<laughs> มันยาวไปหรือเปล่า
เปล่าไม่
นี่ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหม
เป็นไรครูอยากฟังครูอยากฟัง
นี่ไม่มีอะไรจะพูดน้ำหน่อยมั้ง
มันมาเองไงแล้วมันอยากพูดอ่ะ
อ่ะต่อ
ม.ปลายเริ่มรู้ตัวเองชัดแล้วค่ะครูตัดทุกอย่างเหลือร้องเพลงตัดเปียโนแล้วเล่นไม่ได้แล้วก็คือ
อืม จ้ะ
เหลือร้องเพลงอย่างเดียวแล้วแบบอยู่ดีๆหนูก็อินมากค่ะเหมือนหนูประกวดจนมันอินนะคะประกวดจนแบบ อินแบบดูอะไรที่มันประกวดร้องเพลงหนูก็จะร้องไห้ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายการอะไรก็ตามที่แบบได้แกอย่างเงี้ยคนนี้ คนนี้อย่างเงี้ยมันหนูเป็นอะแต่เปล่าไม่ใช่หนูอยู่บ้านเนี้ย <laughs> แล้วมันก็บิวตัวเองมาเรื่อยๆค่ะจนม.5 ม.6 อันนี้เริ่มชัดเจนแล้วว่าหนูจะเรียนทางด้านดนตรีก็คือ คิดเพิ่งมาตัดสินใจตอนม.6 ว่าจะเข้ามหิดลแต่ว่าเรื่องทฤษฎีดนตรีเนี่ยคือหนูเป็นอยู่แล้วเพราะหนูเรียนเปียโนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะหนูก็จะไม่ต้องเติมอะไรมาก แล้วตอนม.6 ก็ได้มีโอกาสไปเล่นละครมหาลัยที่มหิดลแบบเหมือนเจอพี่แล้วพี่แบบชวนไปออดิชั่นอะไรเงี้ยก็ไปแล้วมันก็ได้ก็เป็นเด็กคนเดียวที่แบบไปเล่นกับเขาหนูก็เลยแบบ เฮ้ยอยากเล่นละครเวทีอ่ะก็ไปเล่นแล้วแบบเฮ้ยสนุกดีอะไรเงี้ยตอนนั้นไม่คิดเลยเลยสนุกดีอ่ะชอบก็เลยตัดสินใจไปเรียนแขนงละครเพลงของมหิดล แต่มันไปได้แค่ปีหนึ่ง เพราะว่าตอนปีสองอ่ะหนูอยากแบบอยู่ดีๆคือเหมือนหนูทำทุกอย่างในมหิดลนะคะหมายความว่าในคณะก็คือร้องเพลงเป็นคอรัสทำให้หน้าที่นักเรียนที่ดี <laughs> หมายความว่าก็ไม่ดีมั้งคะ
กิจกรรม
แต่อาจจะระเบียบวินัยไม่ดีแต่ว่าก็ทำช่วยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกิจกรรมจนเราแบบรู้สึกว่าเราอยากออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะแต่อุ้ยถ้าเราอย่าโกรธหนูนะครูครูเข้าใจหนูบอกครูแล้ว ก็ คือครูเขาไม่ค่อยให้หนูออกไปข้างนอกเพราะว่าทางมหาลัยอ่ะอุ้ย นั่นแหละความจริงเนาะก็คือทางมหาลัยอ่ะเขาชอบให้เด็กอ่ะอยู่กับเขาเหมือนแบบให้ช่วยงานมหาลัยจนปีสี่ไปก่อนแล้วเธอจะไปทำเธอก็ไปทำแต่หนูอ่ะพอหนูเริ่มแบบ คือช่วงนั้นที่แบบมปีหนึ่งหนูก็เริ่มมีสังคมข้างนอกใช่ไหมคะก็รู้จักพี่ที่เขาอาจจะเป็นศิลปินหรืออะไรก็ตามรู้สึกว่าเราอะควรจะไปรู้จักคนเยอะๆเพื่อที่จะแบบอาชีพเรามันก็มีอยู่แค่นี้เพราะหนูไม่ได้เรียนแบบไม่ได้เป็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็นหมอแล้วมาร้องเพลงอย่างนี้คือเหมือนแบบถ้าร้องเพลงก็ยังเป็นหมอใช่ป่ะแต่เต้ยร้องเพลงเนี่ยก็ยังไงก็แบบก็ต้องเป็นนักร้องแล้วล่ะอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าหนูต้องรู้จักคนเยอะๆมี connection เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คราวนี้ก็เลยพยายามพอปี2ปุ๊บครูไม่ให้ก็เลยตัดสินใจย้ายแขนงจากละครเพลงเนี่ยมาเป็น entertainment
อืม
ชีวิตก็เลย entertain <laughs> entertain มาก entertain ก็เลยมาเล่นละครเวทีอีกเรื่องนึงข้างนอกร่วมกับพี่รุ่นพี่ AF เนี่ยค่ะ กับบริษัทหนึ่งแต่อันนี้อยากเล่ามากจริงและอยากบอกด้วยว่าแบบคือหนูอะเป็นเด็กมหาลัยปีหนึ่งใช่ไหมคะขึ้นปีสอง ซึ่งเพิ่งเริ่มออกไปทำงานครั้งแรกข้างนอกแต่ซึ่งข้างนอกของเต้ยครั้งเนี้ยคือมันเป็นบริษัทซึ่งแบบเขาจ่ายตังค์เราอะเขาจ้างเราไปทำงานเล่นละครเวทีให้เขา
ใช่ไม่ใช่งาน volunteer อีกแล้ว
ซึ่งไม่ใช่งานแบบมหาลัยอีกแล้วหนูทำมาแต่มหาลัยแบบครูกินติมก่อนเงี้ย <laughs> แบบ chill ครูก็แบบเฮ้ยรีบๆแต่แบบ chill อะไรเงี้ยหนูเป็นคนแบบไม่ค่อย chill อะค่ะจริงๆเป็นคนลูกคนเดียวด้วยแหละตามใจตัวเองรู้สึกอะไรก็ทำรู้สึกอยากก็ทำรู้สึกไม่อยากก็ไม่ทำอย่างเงี้ยเสียนิสัยเข้าไปปุ๊บละครเรื่องแรกจ้า รู้เรื่อง
อืม
<laughs> โดนแบบก็โดนว่าเยอะมากโดนว่าเยอะที่สุดใน ensemble ทั้งหมดอะไรเงี้ย
อืม
ทำตัวไม่ดีเข้าซ้อมกันก็แบบไปช้าโทรไปโอ๊ยแบบรถคือบางทีหนูว่าไกลด้วยอะค่ะบ้านหนูอยู่นครปฐมนะคะแล้วซ้อมพระโขนงอย่างเงี้ย
มีข้ออ้างมีข้ออ้าง อืม
ซ้อมพระโขนงรถติดนู่นนี่นั่นคือมันเหนื่อยคือจริงๆถ้าเราเผื่อเวลาดีๆอะ3 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงอะมันถึงแล้วแหละแต่แบบ บางทีเราก็เด็กแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเราต้องแบบ2 ชั่วโมงโอ้ยชั่วโมงหนึ่งก็ทันมั้งแต่มันไม่เคยทันเลยค่ะอะไรเงี้ยก็สิ่งที่ใส่แล้วยอมรับเลยว่าที่นั่นอะ คงแบนได้แล้วแหละแบนเลยว่าแบบว่าโดนหนักมากแบบเสื้อผ้าก็ไม่เก็บเหมือนเรา change ชุดอะแล้วเราก็ตรงที่ตรงนั้นชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยรับผิดชอบฟังเออเอออาอาแบบ แต่มันสอนหนูเยอะมากเพราะว่าหนูโดนกดดันมากจากที่นั่นนะคะแต่ว่ายังคิดไม่ได้นะตอนนั้นอะ
ยังคิดไม่ได้
ตอนอยู่ใน moment นั้นเราคิดไม่ได้แต่แบบเหมือนอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมนักแสดงด้วยกันแล้วเราโดนคนเดียวอะแต่เราก็ทำไมต้องโดนคนเดียวด้วยวะมันก็แบบคล้ายๆกันปะอะไรเงี้ยแต่พอเลิกเรื่องนั้นไปอะความรู้สึกทั้งหมดที่เราได้รับจาก ผู้ใหญ่ก็ตามหรือพี่ๆในเรื่องนั้นเราแบบ สายตาเขามองหนูไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะเขาแบบ จ้ะอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยรู้สึกแย่มากซึ่งแบบถ้ามีโอกาสหนูจะไปทำงานอีกเพราะว่า AF เขาโคกัน
<laughs>
หนูเปลี่ยนไปแล้วค่ะก็คือแบบหลังจากนั้นออกมาเรารู้สึกได้ว่าแบบเราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า คนในวงการมันรู้จักกันหมดอะค่ะ
ถูกต้อง
เราทำอะไรเขารู้ว่าเราทำอะไรหูแบบ จะแย่แล้วเราก็มีเวลาพัฒนาตัวเองอีกครึ่งปีจากนั้นก็เลยไปเล่นละครเวทีอีกหนึ่งเรื่อง แต่ระหว่างนั้นนะคะหนูก็รับแบบร้องกลางคืนร้องอีเวนต์ประกวดบ้างปังแบบทำทุกอย่างที่มันร้องเพลงทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเราเยอะที่สุดถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตาม <laughs> แต่พยายามอ่ะเหมือนแบบเราอยากให้คนรู้จักเราเยอะๆเพราะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นศิลปินที่โด่งดังแต่แบบ connection อะอย่างน้อยเราได้งานอีเวนต์บ้างหรือได้อะไรบ้างมันก็เป็นรายได้ของเราในอนาคตใช่ไหมคะ
แล้วทำในสิ่งที่เราชอบ
ใช่ก็เลยแต่แบบโชคดีมากที่แบบ เหมือนพระเจ้ายังให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่งได้แก้ตัวอะไรเงี้ยหนูสัญญาเลยอะว่าแบบละครอีกเรื่องหนึ่งอะแบบจะไม่ไปสายจะไม่โอเอจะไม่ท้อจะไม่บ่นจะไม่อย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบ เรา fail มาแล้วหนึ่งครั้งแล้วมันแย่มากเพราะว่าตอนที่เราอยู่ไม่รู้สึกหรอกแต่แบบพอเราออกมาแล้วอะแบบ โหไม่รู้จะเอาหน้าไปมองเขายังไงเลยอะแบบอายมากอะไรเงี้ยแต่แบบพออีกเรื่องหนึ่งก็โอเคถือว่าหนูก็ทำดีที่สุด
เริ่มทำ reputation ใหม่
เออเปลี่ยนตัวเองเริ่มดีขึ้น
แล้วก็แล้วหลังจากนั้นถึงได้มาที่นี่ใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นก็คือหนูก็ไปทุกเท่าที่ทำได้ค่ะแต่ว่าก่อนหน้ามา AF หนูก็ไปรายการพวกเรียลิตี้อย่างเงี้ยมาบ้างแต่รู้สึกว่าหนูคิดอย่างเดียวเลยค่ะครูคิดลบว่าหนูไม่สวย พอไม่สวยปุ๊บก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเหมือนแบบพอไม่ได้หรือ fail ทีไรก็ไม่สวยอ่ะก็ไม่สวย แต่เรื่องร้องอย่างเงี้ยคือหนูไม่ได้ว่าจะหนูร้องแบบไม่ได้ร้องเทพนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มันแบบน่าจะพอไปได้ที่สุดแล้วอะเพราะว่าแบบหน้าตาหุ่นไหมไม่ได้อย่างเงี้ยหนูเคยไปค่ายเพลงอะค่ะค่ายหนึ่งซึ่งดังมาก
เรามีความมั่นใจกว่า
เขาก็รับโปรไฟล์หนูไปเสร็จปุ๊บ ก็บอกหนูว่าเออพี่คะเมื่อไหร่จะเรียกเขาก็เรียกไป test เรียกไปอัดเพลงใช่ไหมแต่แบบเมื่อไหร่จะเรียกอีกอะไรเงี้ยไปลดน้ำหนักมาก่อน7 โลแล้วค่อยมาว่ากันแต่หนูก็ทำไม่ได้หนูก็ไม่ได้ลดไม่ได้คุยเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าครูหนูไม่เคยมีความมั่นใจในแบบในรูปร่างหรือหน้าตาตัวเองอ่ะก็เลยแบบ
อืม
fail fail แต่แบบพอมาเริ่มทำงานเยอะๆขึ้นนะคะแล้วเราเจอคนเยอะๆขึ้นแต่แบบคนเขาก็จะเริ่มเหมือนไม่เป็นไรเต้ยแบบสมมติเต้ยตลกใช่ปะก็ตลกไปดิก็ไม่ต้องแคร์ป้าไม่ต้องสวยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องอะไรอ่ะก็เป็นอย่างเงี้ยพอเหมือนแบบพอเราโตขึ้น character มันเริ่มชัดขึ้นนิดนึงว่าเราบ้าอะไรเงี้ย ก็บ้าไปดิแบบไม่ต้องสวยแล้ว
ก็ได้ อืม
คือเคยคิดไงว่าจะแบบอ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อค่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมเออคือเคยเป็นไงเคยเป็นแล้วมันขายไม่ได้ไงมันไม่
ขายไม่ได้
work นะใช่ไหมมันขาย
คิดจริงเลยไม่ได้
ไม่จริงๆมันอาจจะได้ก็ได้ถ้าทุกคนไม่รู้จักเต้ยอ่ะสวัสดีค่ะชื่อเต้ย
แอบแบลแอบแบล
อย่างเงี้ยขายได้บ้างไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยผ่านไง
ไม่แน่นะอาจจะขายได้ก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา
แต่หนูไม่เคยผ่านเลยครู ก็เลยแบบแปลกๆแต่แล้วแบบ
โอเคพี่ว่า
มานี่
ครูว่าหนูมีอะไรที่ให้กับเพื่อนได้เยอะเยอะทีเดียวจากประสบการณ์อันหนึงเนี่ยนะ ของเบนซ์ กับของเต้ย คือทุกคนเคยคิด อย่างหนึ่งคิดที่แบบเขาเรียกว่าไม่ proper อ่ะใช่
คิดลบอะเนาะคิดลบ
คิดในคิดพอเรามีวิธีคิดที่ไม่ถูกปั๊บมันก็จะทำลากเราไปจากอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่ง